สวัสดีครับบ่าวสกลคนมักม่วนครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ตั้งไกลตั้งไกลสุขุสุขคนครับและ เอฟ ซี ของบ่าวสกลสุขุคนครับ เมื่อนี้ก็บรรยากาศดีครับฝนตกฮอที่สียศนี่แหละครับตกได้สามมื้อแล้วฝน ก็ คือเก่าครับ เราหากินที่เก่าบ่าวสกลกะส่วนพี่ส่วนน้องมากินข้าวคือเก่าครับเมนูมื้อนี้ก็ หมกหน่อไม้ใส่ปลาครับช่วงนี้หน้าฝนหน่อไม้หลายครับ สุดยอดอาหารสุดฮิตครับ ก็ว่ายังไงนะพี่น้องเนาะก็ส่วนพี่ส่วนน้องมากินนำกันครับ หมกหน่อไม้ครับข้าวเหนียวห่อนครับกับบักพริกลูกโดดนี่นะครับ อาหารแซ่บๆบ้านเฮานี่แหละมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยังหลายมากินนำกัน ครับ มาพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง อาหารสุดฮิต หมกหน่อไม้ครับแซ่บๆครับกับผัก เนี่ยพี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย มา ครับนี่ข้ามใหญ่ๆรด ครับผม นัวปลาแดกข้างขนาดพี่น้อง ครับลูกโดดครับ ฝากถึงพี่น้องที่อยู่ไกลเด้อครับเด้อน่ากินข้าวนำกันครับ เมื่อนี้มกมาหน่อยใส่ปลาครับ อืม ปลาพี่น้อง ช่วงนี้เราใหม่หลายครับฝนตก แต่งอะไรให้ดูหน้าเลยพี่น้อง ครับพี่น้องครับ เพื่อกินกับเสียงกินเอาเด้อ มาพี่น้องมา ซุปหน่อไม้แซ่บๆ หน่อไม้หลายช่วงนี้ ปลาก็หลายพี่น้อง แซ่บๆนัวๆพี่น้อง ตัวอีกคำใหญ่ๆหน่อยครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีตลอดครับบ่มีฝนบ่มีแดดพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ ซุปหน่อไม้ใส่ปลาครับ อาหารบ้านๆเฮานี่นะครับ บรรยากาศรอบๆครับไม่ใช่น้ำพี่น้อง อากาศดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินซุป หน่อไม้นำกันใส่ปลาครับ มื้อนี้ก็บ่าวสกลคนมักม่วนกะ ขออนุญาตชวนพี่ชวนน้องมากินข้าวนำกันครับ ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวสกลคนพลัดถิ่น ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อครับเป็นกำลังใจให้กันครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากถึงคนที่อยู่ไกลอยู่ไกลเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิหาแนวใหม่มาสู่กินพี่น้อง แซ่บๆนัวๆครับ มื้อนี้บ่าวสกลคน มักม่วนก็ขออนุญาตลงคลิปไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมกันทุกท่านทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ขอบพระคุณครับและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ